สวัสดีค่ะ พี่พี่น้องหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาทำนายดวงรายวันนะคะมีนาคม
ประจำวัน
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะ มาอีกแล้วนะคะทำนายดวงรายวันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะวันนี้ต้องขออภัยนะคะพี่น้องนะ เฮ้ยนะคะ เป็นหวัดนะคะ พี่น้องค่ะหน้าตาบวมเป่งนะไม่ค่อยสบายนะคะ พี่น้องคะแต่ก็ยังไหวอยู่ค่ะพี่น้องนะพี่น้องเองก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ พี่น้องนะ อ่าเราต้องอากาศเปลี่ยนนะคะ ร้อนบ้างหนาวบ้างเนี่ยนะมันก็จะทำให้ เรานั้นเนี่ย ไม่สบายได้นะคะเนี่ยเอาอย่างนั้นกันอ่ามาดูค่ะ เพื่อไม่เสียเวลาในวันนี้นะคะ มาดูพี่น้อง วันอาทิตย์ก่อนนะคะ ว่าจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะแรกนี่พี่น้องวันอาทิตย์ไม่สบายเหมือนป้าหมอหรือเปล่าไม่แน่ใจนี่เห็นไหม
ใบ
The Red นะคะ อ่าแล้วก็ อัศวินถ้วยนะคะ และก็ ราชาเหรียญอุ้ยขึ้นดีนะคะ พี่น้องเนี่ยนะแล้วก็ไพ่ทักว่านะ The Sun พี่น้องวันอาทิตย์ดีจังค่ะ พี่น้องคะนะก่อนหน้านี้มันอาจจะจบนะหมดเคราะห์จบเริ่มต้นใหม่นะคะ และก็หมดเคราะห์และตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะประคับประคองนะคะ ใน ทุกเรื่องนะคะ และก็เป็นไปอย่างดีเยี่ยมนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของเครดิตในเรื่องของเงินทุน เครดิตในเรื่องของการเงิน เครดิตเกี่ยวกับผู้สนับสนุนนะคะ อ่าสนับสนุนช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจนะคะ ชัดเจนมากมายคือพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ใครที่ขอเครดิตเอาไว้มีโอกาสผ่านแล้วค่ะพี่น้องคะนะสำหรับ ราชาเหรียญนะคะ และไพ่ทักสุดยอดมากมายค่ะพี่น้องค่ะเนาะ The Sun ต่อไปนี้พี่น้องวันอาทิตย์พบทางออกทางสว่างในทุกเรื่องแล้วก็มีโชคมีลาภมานะคะ อันนี้ทำนายโดยรวมของพี่น้องวันอาทิตย์ นะคะทั้งหมดนะอ่าพี่น้องวันอาทิตย์ท่านไหนกำลังค้านว่าหมออยู่ว่าเอ๊ะลำบากจะแย่อยู่แล้วอย่างงู้นอย่างนี้ เราต้องคิดบวกเอาไว้นะคะ พี่น้องนะ ต่อไปนี้พี่น้องวันอาทิตย์ดีจริงนะคะ พี่น้องนะ เอาอย่างนี้กันค่ะ อันนี้จบนะคะ เริ่มต้นใหม่ ความหมายคือจบเริ่มต้นใหม่นะคะ และเริ่มต้นไปในทางที่ดี ทั้งสิ้นเลยค่ะ พี่น้อง อ่ามาดูเลขนำโชคค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งเก้านะคะหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งเก้านะคะ พี่น้องวันอาทิตย์อุ้ยดีจังเลยต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ ทำนายโดยรวม นะคะ บอกว่าใบแรก The Emperor นะคะ The Emperor ใบที่สองนะคะ ห้าเหรียญ ใบที่สามนะคะเจ็ด ดาบ <laughs> พี่น้องวันจันทร์น่าเอ็นดูมากเลยนะคะ มีปัญหาเครียดนะคะมีความรับผิดรับชอบทุกเรื่องนะ The Emperor นี่ แล้วที่สำคัญในวันพรุ่งนี้นี่ นะมีต้องใช้เงินน่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้ติดขัดจะหาเงินมาจากตรงไหน ในวันพรุ่งนี้ทันไหมเป็นหนี้เป็นสินเขาจะต้องใช้เขาชำระเขาเนี่ย ไม่มียอดเงินเข้ามาเลยนะแล้วก็ฝืดเหมือนขอทานเนี่ย นะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะค่อยๆแกะนะคะพี่น้องคะนะถ้าเราเครียด เครียดหนักเราก็จะไม่สบายเอานะคะแล้วก็ ในเจ็ดดาบนั้นนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ความหมายว่ามีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้น นะคะ บริวารคนรักคนในครอบครัวไว้ ไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้นเนี่ย เขาบอกว่า ถึงเวลาที่พี่น้องจะต้องขอความช่วยเหลือราคานะพี่น้องวันจันทร์นะ อันนี้มันไม่โอเคนะคะพี่น้องนะสำหรับที่เราจะต้องปิดบังเอาไว้เนี่ย ไม่โอเคในส่วนของ เรานั่นเองนะเราจะหนักอยู่คนเดียวนะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะสำหรับนี้ ในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์นั้นปัญหาเรื่องการเงินนะคะมีเกณฑ์ว่าจะต้องใช้เงินแล้วก็เครียดไม่รู้จะหาตรงไหนนะไพ่ทักบอกว่ามีเงินเข้ามาแน่พี่น้องวันจันทร์ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะเงินมาจาก นะมาจากการขายสินค้ามาจากลูกค้านะคะอย่างนี้นะมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินเพื่อที่ให้เราได้มีเม็ดเงินเข้ามานะคะนะฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้คือเรื่องของการเงินค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีสี่ห้าเจ็ดหนึ่ง สี่ห้าเจ็ดหนึ่งค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ
ต่อไปมาดูพี่
วัน อังคารบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันอังคาร ทำนายโดยรวมบอกว่า อ่า เดิมทีนั้นพี่น้องวันอังคารการเงินเริ่มดีขึ้นเนาะนะคะสำหรับสามเหรียญขายของดีขึ้น นะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะคะมีความรู้สึกว่าถ้าพี่น้องวันอังคาร พี่น้องวันวันอังคารมีสัญญาหรือมีข้อผูกมัดกับใครในวันพรุ่งนี้หรือขอความช่วยเหลือใคร เอาไว้ในวันพรุ่งนี้พี่น้องจะต้อง จะต้องเผื่อใจนะห้าสิบห้าสิบนะคะพี่น้องสามดาบขึ้นนี่ คือไม่ได้ดั่งใจผิดหวังนะคะผิดพลาด อะไรสักอย่างหนึ่งก็คือไพ่ใบนี้นะคะสาม สามดาบนะ ขอความช่วยเหลือใครเผื่อใจในวันพรุ่งนี้เผื่อว่าเราจะได้วางแผนสองแผนสามใหม่ นะคะแล้วก็เก้า นะเก้า เก้าไม้เท้าแล้วก็เก้าถ้วยดูสิคะไพ่ทักนี่อ่า หรือจะต้องรอไปก่อนนะขอความช่วยเหลือใครเรื่องอะไรสมมติว่าเรื่องเงินปั๊บเนี่ยในวันพรุ่งนี้คิดว่าไม่ตอบโจทย์ยังไม่ได้ต้องต้องรอนะคะต้องรอไปก่อนหรือเขาเลื่อนนะคะ อ่าตกลงเรื่องอะไรก็เหมือนกันนะอันนี้แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะคะพี่น้องนะเรื่องสุขภาพนะ ดูว่าใจไม่ค่อยปกติ นะเรื่องความดันนะเนี่ย นะความดันไขมันนะคะพี่น้องวันอังคารนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยให้เรารออย่างมีสตินะคะทุกเรื่องนะรอโอกาส นะ รอสถานการณ์ให้มันคลี่คลายไปในทางที่ดี และเราถึงจะเริ่มต้นทำอะไรนะคะอ่ารออย่างมีความหวังนะอย่าจิตตกนะคะพี่น้องค่ะนะอย่าจิตตกนะคะเอออย่างนี้มาดูเลขนำโชคค่ะมีเก้าเออสาม สามเก้าเก้านะคะสามสามเก้าเก้านะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธ กลางวันบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันทำนายโดยรวมนะคะใบแรกเรื่องของหกเหรียญนั้นก็คือ นะ เอ่อมีพันธะมีภาระผูกพันที่จะต้องใช้หนี้ หรือขอเครดิตเอาไว้ในวันพรุ่งนี้ได้เงินนะคะพี่น้องนะขอเครดิตเอาไว้ได้แน่ค่ะในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้ามาแน่นะพี่น้องวันพุธกลางวันดีเยี่ยมค่ะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินโดยเฉพาะ โดยเฉพาะผู้หญิงเพศหญิงนะคะนี่เพศแม่เนี่ย จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นอย่างดีนะคะในวันพรุ่งนี้นะสำเร็จขึ้นผู้หญิงทั้งหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะขึ้นผู้หญิงทั้งหมดเลยผู้หญิงแกร่งผู้หญิงที่มีความ สมบูรณ์นะผู้หญิงที่มีเงินนะในวันพรุ่งนี้ฉะนั้นเนี่ยประเด็นคือเรื่องเงินถ้ารอเงินในวันพรุ่งนี้สำเร็จค่ะแต่ถ้าไม่รอเงิน ทุกอย่างก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะในวันพรุ่งนี้นะไพ่ทักก็ดีค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะพี่น้องค่ะเนาะมีเลขหกเก้าสามแปดหกเก้าสามแปดค่ะสวยมากค่ะ เอาละต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ พุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องค่ะเนาะพุธกลางคืนนะผู้ไพ่ตัวตนน่าจะตรงนะก็คือ อ่าเป็นผู้ที่มีความรักความเมตตาให้กับบริวารทุกผู้ทุกนามนะคะสำหรับราชินีถ้วย แล้วก็ ชัดเม้นนะคะในวันพรุ่งนี้เหมือนกับว่าจะไปทำบุญให้ทานนะคะเหมือนกับว่าจะไปบริจาคเลือดบริจาค โลงศพนะอย่างนี้นะคะพี่น้องคะหรือทำบุญให้ทานนั่นเอง นี่อย่างนี้นะคะ แต่ว่าพอขึ้นไพ่ Tower นั้นเนี่ยพี่น้องวันพุธ กลางคืนนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะในวันพรุ่งนี้ไพ่ทักก็ไม่ดีนะอัศวินดาบ ในวันพรุ่งนี้พี่น้องระมัดระวังเรื่องของการมีปากมีเสียงกับบริวารนะคะในบริวารคนรักคนในครอบครัว อ่าบริวารในที่ทำงานนะคะอย่างนี้นะนี่อย่างนี้แล้วก็บอกว่าห้ามใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะในไพ่ตรงนี้ตัดสินนะเป็นไพ่ตัดสินนะคะพี่น้องค่ะนะ ถ้าเกิดมีเรื่องมีราวกับใครก่อนหน้านี้ นะดูว่ามินเมว่าเราจะเสียเปรียบ สักหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องขาต้องทำใจนะคะ ตัดสินให้เราเสียเปรียบหรือเราต้องเสียเงินนี่พี่น้องต้อง ต้องต้องยอมรับนะคะกับการกระทำของเราที่ผ่านมานะคะพี่น้องนะ อันนี้ถ้าสมมติเราทำปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในทุกเรื่องนะตัดสินมาเนี่ยเราก็จะชนะแต่ปรากฏว่า ขึ้น Tower นะคะ ก็เราจะต้องยอมรับค่ะ อ่าบางท่านนะมินเมว่าจะจะต้องออกจากงานนะคะหรือจะต้องโดนเดินโลกเลิกจ้าง อันนั้นก็จะต้องทำใจนะคะพี่น้องค่ะนะอันนี้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องในไซต์งานด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้ทักไม่ค่อยดีค่ะ นะอ่าอย่างนี้โอเคนะคะพี่น้องค่ะ ให้เรา ระงับอารมณ์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะค่ะมาดูเลขนำโชคกันหนึ่งสองศูนย์แล้วก็หกนะหนึ่ง สองศูนย์แล้วก็หกนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีจ้าสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะตาช่างขึ้นพยายามปรับให้เกิดการสมถะสมดุล นะคะ พยายามที่จะรอคอยนะคะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดคือพี่น้องวันพฤหัสบดีและสิ่งที่รอคอยนะคะในวันพรุ่งนี้ก็จะได้รับผลนะอย่างเช่นเรารอเรื่องงานก็จะมีงานเข้ามานะคะเรารอเรื่องลูกค้าก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นโอเคมากมายค่ะในวันพรุ่งนี้อ่าแล้วก็สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องอารมณ์ไม่ได้ดั่งใจ นะคะอ่ากับบริวารอย่างนี้ราชินีดาบนะอารมณ์มุทะลุเอาแต่ใจไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะนะระวังเรื่องสุขภาพเอ็นข้อกระดูกด้วยค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีไม่มีอะไรนะคะในวันพรุ่งนี้เนาะถือว่าสบายๆนะคะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะหนึ่งนะคะหนึ่งเจ็ดแล้วก็สองนะหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็สองนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะใบแรกอ่าหมุนเงินเหมือนกันนี่นะคะพี่น้องวัน วันศุกร์นะขึ้นสองเหรียญ เจ็ด ไม้เท้าทำงานหนักลุยลุยภาระงานเยอะ แล้วก็ The Lovers ขึ้นนะคะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นเนี่ย นะก่อนหน้านี้ก็ทำงานหาเงินเงินเก็บไม่อยู่เนื่องจากว่าต้องใช้เนาะเข้ามาปั๊บออกเข้ามาปั๊บออกแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็นะเคลียร์งานทำงานลุยๆหนักเหนื่อยอยู่แล้วก็ไม่ได้ดั่งใจกับบริวารคนรักไหนอย่างนี้นะคะบริวารคนในทำงานคนในครอบครัวก็แล้วแต่นะคะ The Lover นะ ถ้า The Lover เนี่ยทำนายคู่กันก็คือไม่ไม่ได้ดั่งใจกับ บริวารนะคะหรือเราทำงานเพื่อคนรักเพื่อคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับพี่น้องวัน ศุกร์นะคะและไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องว่าให้ลดในเรื่องความวิตกกังวลครุ่นคิดนั่นนะคะพี่น้องค่ะนะ The Moon นี่คือการคิดล่วงหน้า การคิดสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ แล้วก็คิดลบส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการคิดลบนะคะฉะนั้นถ้าคิดลบนั้นมันก็จะมีแต่เรื่องลบๆเข้ามานะคะพี่น้องวันศุกร์นะป้าหมออยากจะให้คิดบวกเอาไว้นะทุกเรื่อง นี่เป็นเรื่องปกตินะคะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงอะ่ะเป็นห่วงแต่ว่าเราจะต้องคิดบวกเอาไว้นะคะพี่น้องค่ะนะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ไม่น่าที่จะมีอะไรนะคะลดในเรื่องของความคิดลงแค่นั้นเองค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะสองเจ็ดแล้วก็หกแปด สองเจ็ดแล้วก็หกแปดนะคะพี่น้องวัน ศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้น โดยรวมบอกว่านะคะเหนื่อยหนักนะพี่น้องวันเสาร์นี่นะคะแต่สู้ดันไปข้างหน้าเชียวนะคะ
ทำนาย
และก็ในวันพรุ่งนี้ก็เหมือนกับว่าหยุดพักผ่อนสักวันหนึ่งหรืออย่างไรนี่หรือออกพื้นที่ไป นะแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยเด้อพี่น้องจ๋าหน้านี่นะแต่เราไม่พักผ่อนไม่ดูแลตัวเองมีโอกาสที่จะ นอนนิ่งอ่ะไม่สบายอ่ะนะคะอืมนะแฮงแมนก็คือความไม่สบายนะคะไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเหนื่อยหนักนะคะพี่น้องขานะรวมถึงเอ่อเครียดด้วยนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นการเหนื่อยงานมากกว่านะคะพี่น้องขานะฉะนั้นระมัดระวังนะ สองเรื่องคือเรื่องของสุขภาพและเรื่องความวิตกกังวลครุ่นคิดนะคะแล้วพรุ่งนี้ถ้าออกเดินทาง นะไปทำงานทำกิจทำการอะไรนั้นเนี่ยดูว่าอย่าไปหวังอะไรมากนะคะพี่น้องขานะไปหาลูกค้าเนี่ยถ้าเราไปอย่างนี้แล้วมาเจอไพ่ตัวนี้แล้วมาเจอไพ่ตัวนี้เนี่ย ก็ทำใจไปนะคะอาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นะคะพี่น้องวันเสาร์นะ อาจจะไปหาลูกค้าเนี่ยเราบอกว่าโอ้ได้ลูกค้าแน่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ก็ได้นะคะถ้าเป็นแบบนี้มันไม่สวยนะคะพี่น้องขานะ อ่าเอาละมาดูเลขนำโชคค่ะหนึ่งศูนย์แล้วก็สี่สอง หนึ่งศูนย์แล้วก็สี่สองนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ